ตั้งแต่บัน
ครับขณะนี้นะครับท่านนายกรัฐมนตรีพร้อมที่จะตอบคำถามสื่อมวลชนนะครับถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในบ้านรับเมืองของเรานะครับที่มีการชุมนุมนะครับโดยการตอบคำถามในครั้งนี้จะมีการเรียงลำดับตามแต่ละสื่อด้วยนะครับ สื่อแรกที่จะถามคำถามท่านนายกเป็นช่องเจ็ดนะครับเรียนเชิญช่องเจ็ดเลยครับ
ท่านนายกคะในวันพรุ่งนี้ค่ะที่ทางกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยประกาศว่าจะไปในสถานที่สำคัญอย่างอย่างทำเนียบรัฐบาลเนี่ยค่ะท่านยืนยันเลยใช่ไหมคะว่าทำเนียบรัฐบาลเนี่ยจะไม่ให้ผู้ชุมนุมเนี่ยเข้าไปโดยเด็ดขาดอะค่ะ
ค่ะจริงๆก็ต้องเรียนว่าโดยหลักนั้นทำเนียบรัฐบาลก็คือ จุดหัวใจหลักที่เราเองเราก็คงต้องพึงรักษาแต่ว่าในส่วนของทำเนียบรัฐบาลนั้นเราก็ต้องให้ความสำคัญไม่น้อยไปกับส่วนกว่าส่วนราชการอื่นๆนะคะก็วันนี้ก็ทางกำลังของเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้เตรียมพร้อมในการที่จะดูแลรักษาค่ะเพราะเนื่องจากว่าก็เป็นสมบัติของราชการนะคะก็ต้องขอความร่วมมือกับผู้ชุมนุมว่ากรุณาอย่าบุกสถานที่ราชการเลยเพราะว่าการบุกสถานที่ราชการหรือในเขตห่วงห้ามที่ทางฝ่ายความมั่นคงได้ประกาศไว้นั้นก็เป็นการที่เราก็ถือว่าเป็นการทำที่ผิดขั้นตอนผิดกฎหมายเราก็ไม่อยากที่จะให้มีความวุ่นวายหรือในการดำเนินการขั้นตอนตามคดีอะค่ะ
ช่องเก้าครับ
จากช่องเก้านะครับนายกท่านนายกครับเรื่องของการออกกฎหมายพิเศษเนี่ยครับมีแนวคิดจะออกมาใช้ไหมครับเพราะว่าอย่างพรบความมั่นคงที่เราใช้ในพื้นที่กรุงเทพมหานครในทั้งหมดเนี่ยในหลายพื้นที่ก็ยังมีการฝ่าฝืนในส่วนนี้อยู่ครับ
ค่ะก็จริงๆต้องเรียนว่าการที่เราออกพรบความมั่นคงในการขยายพื้นที่ก็เพื่อให้เจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถที่จะจัดสรรบุคลากรไปดูแลในการป้องกันตามสถานที่ราชการต่างๆได้นะคะเพราะเราเองเราก็ไม่อยากที่จะ ใช้บังคับใช้กฎหมายเพื่อที่จะไปเกิดการกระทำรุนแรงต่อพี่น้องประชาชนเราอยากใช้บังคับกฎหมายตามข้อกฎหมายแล้วก็การทำงานของเจ้าหน้าที่ก็ขอยืนยันพี่น้องประชาชนว่าเจ้าหน้าที่จะทำด้วยความระมุมระม่อมแล้วก็เป็นไปตามขั้นตอนหลักกฎหมายและหลักสากลค่ะ
ท่านนายกครับหลายพื้นที่เองเนี่ยก็เริ่มมีการนำมวลชนมาเผชิญหน้ากันแล้วครับเราจะดูแล
ค่ะก็ตรงส่วนนี้นะคะก็จะเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เราก็พยายามที่จะขอร้องกลุ่มผู้ชุมนุมหรือว่ามวลชนว่าอย่าเผชิญหน้ากันเลยนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วการที่เรามาชุมนุมเรียกร้องแม้ว่าความคิดเห็นเราจะต่างกันแต่เราก็ไม่ได้หมายความว่าการเรียกร้องนี้จะนำไปสู่ความรุนแรงดังนั้นจึงขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนเราก็ไม่อยากเห็นเหตุการณ์ที่เหมือนกับเกิดขึ้นในหลายๆประเทศที่มีการชุมนุมแล้วก็นำไปซึ่งความวุ่นวายหรือความเดือดร้อนต่างๆก็ที่ผ่านมาการดูแลของเจ้าหน้าที่ทางศูนย์สรสนั้นก็ได้พยายามทำอย่างเต็มที่ก็จะเห็นว่าช่วงอาทิตย์กว่าสองอาทิตย์ที่ดูแลผู้ชุมนุมนั้นเหตุการณ์ต่างๆก็ยังไม่เกิดไปถึงความรุนแรงก็ขอความร่วมมือกับพี่น้องประชาชนณที่นี้ด้วยค่ะ ก็คงจะเพิ่มแต่กำลังเจ้าหน้าที่นะคะซึ่งเราคงต้องใช้กำลังเจ้าหน้าที่ในการดูแลปกป้องความทรัพย์สินแล้วก็ความปลอดภัยเพื่อไม่ให้มีการเผชิญหน้านะคะเพราะว่าจริงแล้วก็ขอความกรุณาพี่น้องประชาชนค่ะถ้าไม่จำเป็นก็ไม่อยากให้ใช้เส้นทางบริเวณนั้นเราก็อยากให้ขอความร่วมมือในการหลีกเลี่ยงเส้นทางต่างๆแล้วก็เกรงในเรื่องของบุคคลที่สามต่างๆเราก็ไม่อยากให้มีเหตุกระทบนะคะก็ก็วันนี้ก็ได้วางมาตรการต่างๆในส่วนของการดูแลความปลอดภัยไปแล้วค่ะ
ไทยรัฐทีวีครับ
เรียนถามท่านนายกนะคะว่าในสถานการณ์แบบนี้ค่ะมีกลุ่มที่สนับสนุนรัฐบาลได้จัดเวทีปราศัยแล้วก็มีบุคคลในรัฐบาลอย่างรัฐมนตรีอะค่ะขึ้นเวทีปราศัยมันจะเป็นการยั่วยุของกลุ่มผู้ชุมนุมอีกฝั่งหรือเปล่าคะในฐานะที่นายกเป็นผู้บังคับบัญชาเห็นว่าเหมาะสมไหมคะ
จริงๆก็ต้องเรียนว่าวันนี้ถ้าเราพูดนะคะจริงๆแล้วไม่ว่าจะเป็นกลุ่มที่สนับสนุนหรือกลุ่มที่ไม่สนับสนุนก็จะเห็นว่านักการเมืองก็เข้าไปร่วมทั้งสองสองเวทีนะคะทั้งเรื่องสนับสนุนและสนับสนุนแต่ดิฉันก็เชื่อว่าผู้ที่ดำรงตำแหน่งทางการเมืองก็คงจะต้องรู้ในส่วนของ limit ของตนเองว่าจะอยู่ที่ limit ในส่วนไหนแล้วก็การที่จะพูดทำให้ประชาชนไปไปในลักษณะไหนอันนี้ก็คงต้องเป็นมุมของผู้ที่จะขึ้นเวทีเป็นผู้พิจารณาเองค่ะ
ครับ Voice ที วี ครับ
นายกคะมีการวิเคราะห์จากอัลจาซีราค่ะว่าการที่รัฐบาลไม่เข้มงวดกับผู้ชุมนุมจนปล่อยให้มีการบุกรุกสถานที่ราชการตามใจแกนนำของผู้ชุมนุมค่ะเป็นเพราะว่ารัฐบาลชุดนี้เกรงว่าจะซ้ำรอยรัฐบาลชุดที่แล้วจนมีผู้เสียชีวิต เก้าสิบเก้า ศพใช่ไหมคะ
ค่ะก็เราก็เรียนพี่น้องประชาชนอย่างนี้นะคะว่าเราก็เลือกที่จะเป็นผู้ที่ถูกบอกว่ารัฐบาลอ่อนแอไม่ใช้กำลังจนถูกผู้ชุมนุมรุกดีกว่าที่เราจะบอกว่าเรากำหนด deadline เพื่อที่จะขอคืนพื้นที่และสุดท้ายผลออกมาคือพี่น้องประชาชนเจ็บปวดแล้วก็ดิฉันก็เชื่อว่าภาพฝันร้ายของความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นในอดีตก็คงเป็นเหตุการณ์ที่จะหลอนประชาชนคนไทยไปอีกนานเราไม่อยากเห็นเหตุการณ์นั้นนะคะเราถึงตัดสินใจในการที่จะให้เจ้าหน้าที่ตำรวจดูแลโดยปราศจากอาวุธนะคะแล้วก็ดำเนินการขั้นตอนต่างๆโดยกฎหมายค่ะ
สดครับ
ค่ะก็จริงต้องขอความกรุณานะคะว่า เชื่อว่าพี่น้องประชาชนถ้าเกิดทุกคนมีลูกก็คงจะนึกถึงหัวอกของความเป็นแม่ว่าถ้าไม่ชอบใจโกรธก็ขอให้ไปลงที่แม่เถอะค่ะอย่าไปลงกับเด็กเลยเพราะเด็กไม่รู้อะไรค่ะ
ไทยโพสต์ครับ
ท่านนายกคะในที่สุดแล้วเมื่อสถานการณ์บานปลายในฐานะที่ท่านนายกเป็นผู้นำประเทศแล้วก็มีอำนาจในการสั่งการจะยังมีแนวคิดที่จะให้ทางกองกำลังทหารเนี่ยออกมาช่วยแก้ไขสถานการณ์หรือไม่คะในเมื่อก็บอกไม่อยากไม่อยากให้เกิดความรุนแรงแล้วก็ทั้งสองฝ่ายก็บอกว่าไม่ต้องการยุบสภาและการลาออกไม่ใช่ทางออกอะ
ค่ะก็เรียนว่าในส่วนของพรบความมั่นคงนะคะภายใต้ การดูแลของผอรสผอสอรสโดยท่านผบตรนี้นะคะก็สามารถที่จะมีอำนาจในการขอกำลังและขอความร่วมมือทางด้านของกองทัพมาช่วยสนับสนุนได้อยู่แล้วค่ะซึ่งเราก็คิดว่าในส่วนของการใช้พรบความมั่นคงก็น่าจะเพียงพอนะคะเราก็คงจะดูในเรื่องของการบริหารจัดการเรื่องของกำลังเจ้าหน้าที่บุคลากรมากกว่าค่ะ ค่ะจริงๆแล้ววันนี้นะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ยังทำงานได้อยู่นะคะเราก็มีการขอกำลังของทางด้านของฝ่ายทางทางทหารไม่ใช่ช่วยดูแลในบางสถานที่อยู่แล้วนะคะเราก็คงจะใช้มาตรการนั้นมากกว่าเพราะว่าในส่วนของการใช้เจ้าหน้าที่ทหารทั้งหมดก็คงคิดว่าคงยังไม่ถึงขั้นตรงนั้นเราเชื่อว่าการดูแลโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นหลักก็น่าจะเพียงพอค่ะเพราะว่าเราก็เชื่อว่าพี่น้องประชาชนจะให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจโดยการที่ไม่ไปถึงในเรื่องของการใช้กำลังรุนแรงซึ่งกันค่ะ
เดลินิวส์ครับ
ค่ะก็ไม่ละค่ะวันนี้ก็ลูกชายก็คงจะ ทำงานไปลูกชายก็คงจะไปโรงเรียนตามปกตินะคะดิฉันก็เชื่อว่าเราเป็นคนไทยด้วยกันเราสังคมด้วยกันเราอย่าให้การเมืองนี้หรือว่าความโกรธความเกลียดชังซึ่งกันและกันการแสดงออกนั้นก็ควรจะมีขอบเขตจำกัดนะคะแล้วก็ในส่วนของเด็กก็เชื่อว่าเด็กเองก็คงไม่รับรู้ว่านะคะแล้วก็ส่วนลูกชายฉันเองก็เชื่อว่าลูกก็คงต้องมีความเข้มแข็งแล้วก็เข้าใจกับสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นค่ะ
สปริงนิว
ท่านนายกคะตลอดที่เกิดเหตุการณ์ชุมนุมที่ผ่านมาเนี่ยค่ะท่านนายกได้มีการติดต่อกับพันตำรวจโททักษิณบ้างไหมคะในฐานะที่ท่านก็เป็นชนวนสำคัญให้เกิดการชุมนุมครั้งนี้และถ้าท่านไม่ได้ติดต่อค่ะท่านนายกเองมีอะไรทางรัฐบาลเองมีอะไรจะฝากไปถึงพันตำรวจโททักษิณไหม
จริงๆต้องเรียนว่าการชุมนุมครั้งนี้นะคะมันได้เลยไปถึงจุดๆนั้นแล้วก็ต้องเรียนว่าทางสื่อมวลชนเองเราก็คงจะต้องติดตามนะคะในเรื่องของจุดประสงค์เป้าหมายที่ทางผู้ชุมนุมต้องการซึ่งผู้ชุมนุมนั้นต้องการอยากจะเห็นในรูปแบบของสภาประชาชนซึ่งเราคงที่ต้องติดตามว่าการที่เราจะทำให้รูปแบบของสภาประชาชนนั้นเกิดขึ้นจริงตามที่ผู้ชุมนุมเรียกร้องนั้นจะเกิดขึ้นด้วยวิธีไหนนะคะเพราะว่าในส่วนของภายใต้บทบัญญัตินี้ก็คงต้องมีการตรากฎหมายหรือการปรับปรุงต่างๆซึ่งก็คงต้องใช้เวลาเราก็ยินดีที่จะรับฟังแล้วก็อะไรที่คิดว่าเป็นประโยชน์โดยรวมเราก็ยินดีอยู่แล้วค่ะ
สุดท้ายนะครับเนชั่นครับ
ถึงขั้นไหนนายกจะลาออกถึงขั้นไหนเนี่ยมีความคิดความเห็น
ค่ะก็ต้องเรียนว่า ดิฉันเองนะคะเราเองไม่มีทิฏฐิใดๆเรารักประเทศ ไม่แพ้กับทุกคนนะคะแล้วก็เชื่อว่าคนไทยทุกคนก็รักประเทศฉะนั้นอะไรที่คิดว่าเป็นทางออกของประเทศอะไรที่มีประโยชน์ต่อประเทศแต่ต้องขอความกรุณาด้วยความเป็นธรรมว่าทุกอย่างนั้นก็คงต้องคำนึงถึงเสียงหรือความต้องการของคนหมู่มากคนไทยทั้งประเทศด้วยคนส่วนใหญ่ด้วยแล้วก็ดิฉันก็เชื่อว่าถ้าอะไรที่เป็นประโยชน์กับประเทศดิฉันยินดีแล้วก็ไม่ว่าดิฉันจะอยู่ที่ไหนอยู่อย่างไรถ้าคิดว่ายังมีประโยชน์ที่จะทำงานเพื่อบ้านเพื่อเมืองดิฉันก็ยินดีค่ะแล้วสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็ต้องเรียนว่าการที่เราออกมาทำงานวันนี้ก็ต้องเรียนว่าภายใต้การทำงานและความรับผิดชอบของในในฐานะของนายกรัฐมนตรีนั้นก็ต้องประคองสถานการณ์ต่างๆเพื่อให้งานต่างๆนั้นเดินได้วันนี้เราจะทำอย่างไรทิ้งบ้านเมืองแบบนี้โดยที่ไม่มีทางออกดังนั้นก็ต้องมีคนที่มารับงานต่อแล้วก็สิ่งนี้ต่างหากที่เราต้องช่วยกันก็คือว่าการที่ต้องช่วยกันในการให้กำลังใจคนไทยทั้งประเทศในการที่จะประคองระบอบประชาธิปไตยภายใต้ระบอบของความความต้องการและเสียงส่วนใหญ่ของประชาชนนั้นดำรงอยู่ได้ถ้าเราปล่อยให้สิ่งที่อยู่อื่นๆที่นอกเหนือจากกฎหมายเดินได้นั้นเราก็เชื่อว่ามันไม่ใช่หนทางที่เป็นหนทางของความสุขหรือว่า หนทางในการที่จะเดินข้างหน้าได้ดังนั้นสิ่งที่เรียนว่าวันนี้ปัญหาทั้งหมดเนี่ยมันได้เลยจุดของความที่บอกว่าในฐานะของดิฉันหรือนายกรัฐมนตรีแล้วแล้ววันนี้ก็คือสิ่งที่เราก็ควรจะเสนอก็คือว่าทางออกของประเทศไทยที่คนไทยทุกคนไม่ว่าจะเป็นทุกภาคส่วนค่ะเปิดเวทีในการพูดคุยกันว่าข้างหน้าเราจะก้าวไปอย่างไรดีกว่าที่เราจะบอกว่าวันนี้เราจะมาสร้างความโกรธแค้นฝังซึ่งกันและกันและเดือนหน้าก็เป็นเดือนมหามงคลเราก็หวังว่าคนไทยทุกคนจะร่วมกันพร้อมใจกันที่จะทำให้วันวันที่ห้าธันวาคมในวันเฉลิมพระชนมพรรษาเป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เห็นความสามัคคีของคนไทยของเรานั้นกลับคืนมาค่ะ
ครับไทยรัฐอีกที่หนึ่งครับเชิญไทยรัฐครับ
ยินดีค่ะฉันยินดีค่ะว่าอะไรที่คิดว่าถ้าถ้าจะทำให้บ้านเมืองสงบลงได้ดิฉันก็ยินดีที่จะคุยค่ะ
มีการมีการประสานไปหรือยัง
อะไรนะคะ
มีการตอบรับในเรื่องของการพูดคุย
ยังไม่มีเลยค่ะนะคะเพราะวันนี้เองเราก็ ยัง เราเราก็เรียนว่าเราก็ไม่ได้บอกว่ารัฐบาลจะเป็นเจ้าภาพอะไรก็ได้ใครก็ได้ค่ะที่จะเริ่มให้เกิดเวทีการพูดคุยกันแล้วเราก็ยินดีที่จะรับฟังโดยที่ไม่มีมีส่วนของรัฐบาลอยู่ด้วยก็ต้องเรียนว่าเวทีปฏิรูปการเมืองที่รัฐบาลได้เริ่มไม่ได้หมายความว่ารัฐบาลจะต้องชี้นำอยู่เวทีนี้ฉันเองก็ได้กล่าวเจตนารมณ์ตั้งแต่เริ่มต้นว่าเราเริ่มเปิดเวทีนี้ไว้ให้เพื่อที่จะให้ทุกกลุ่มได้มาพูดคุยกัน แต่ที่สำคัญมันควรจะเป็นทุกกลุ่มที่มาจาก เรียกว่ามาจากทุกภาคส่วนอย่างแท้จริง แล้วสุดท้ายก็ต้องกลับไปถามประชาชนว่าประชาชนส่วนใหญ่เห็นด้วยหรือไม่ นั่นคือสิ่งที่เป็นทางออกและเป็นคำตอบของประเทศไทยค่ะ
ท่านนายกรัฐมนตรีมากครับขอบพระคุณครับผม
นายกคะมีกระแสข่าวออกมาว่าในสถานการณ์แบบนี้ค่ะนายกรัฐมนตรีเนี่ยจะไม่อยู่แก้ไขสถานการณ์แล้วก็เตรียมตัวที่จะบินไปรัสเซียค่ะเป็นแค่ไหน
ก็วันนี้ยังอยู่ที่นี่ยังยืนอยู่ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งเป็นหัวใจหลัก แล้ววันนี้ดิฉันก็ได้มีโอกาสมาให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ทำงานเหน็ดเหนื่อยในการดูแลความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนค่ะ ดิฉันเองไม่หนีไปไหนหรอกค่ะ ถึงแม้ดิฉันเป็นผู้หญิงแต่ดิฉันก็กล้าเผชิญกับเหตุการณ์ต่างๆค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณมากครับ